เออ นี่เห็นเล่นอยู่อย่างนี้นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่นะฮะ
ครับผม
Mazda เชียงใหม่นั่นเองนะฮะ แต่วันนี้แน่นอนงานใหญ่แบบนี้ทั้งที Mazda ก็ต้องมีโปรดีๆแน่เลย เดี๋ยวไปตามหาก่อน คุณพี่
อ๋อสวัสดีครับ
อันนี้ Mazda เชียงใหม่หรือเปล่าครับ
Mazda Mazda เชียงใหม่ครับผม
Mazda เชียงใหม่สวัสดีนะครับ
ครับผม
นี่พี่ รถยี่ห้ออื่นเต็มคาราเบลเลยนะ
โอ้โหของ Mazda เราก็เต็มเหมือนกันครับ
สู้ไหม
สู้ครับ
อ่ะอย่างนั้นสำหรับงานนี้เฉพาะเอ่อสำหรับงานนี้และคนที่มาเดินงานนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
ครับผม โปรโมชั่นงานนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น Mazda สองตัวใหม่ของเราครับ
เอา Mazda สอง
นะครับปีสองพันยี่สิบสาม เลยเปลี่ยนแปลงกระจังหน้าใหม่แล้วก็ล้อกระทะลายใหม่ครับผม
ครับ อืม
ภายในนี้ก็ เต็มพร้อมนะครับ
ครับ
ด้วยระบบต่างๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Voice Control หรือว่าเอาแผนที่ขึ้นที่หน้าจอได้
อ๋อ
นะครับโปรโมชั่นตอนนี้ของเราก็คือดาวเริ่มต้นเพียง
โอเค
เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับสามารถที่จะนำรถคันนี้ออกไปใช้ได้เลย
พูดได้หรือเปล่า
จริงๆครับผมภายในงานนี้นะครับถ้า
จริงเหรอเอาอันนี้พูดอย่างนี้ได้ไหมเฉพาะงานนี้นะ
เฉพาะงานนี้ครับ
ต้องบอกว่าเฉพาะงานนี้นะฮะ ดาวเริ่มต้น เก้าพันเก้าร้อย บาท
พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็ฟิล์มกรองแสงต่างๆเป็นเซรามิกพวกนี้เราแถมให้หมดเลย
ครับ แถมให้หมดเลยเพราะฉะนั้นใครที่
ครับ
เฮ้ย มี feel อยากได้รถเนาะกระทัดรัดเออคันนี้ขับในเชียงใหม่กำลังดีนะ
ใช่ครับประหยัดน้ำมันครับถึง ยี่สิบสามจุดสาม
ใช่
กิโลเมตรต่อลิตร
อ่าครับ
ขับได้ทั่วประเทศครับไม่ใช่เชียงใหม่อย่างเดียว
ขับได้ทั่วประเทศเออนะ
ครับผม
ใครที่สนใจนะ เพราะฉะนั้นแวะมาชมกันได้นะคะ ที่ Mazda เชียงใหม่
Mazda เชียงใหม่ครับถ้าใครสนใจตอนนี้นะครับสามารถที่จะมาชมที่งานมอเตอร์โชว์
ครับ
Mid Year Sale ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติ เจ็ดร้อย ปีได้เลยครับที่เชียงใหม่นะครับ
อ่า สิบเก้าถึงยี่สิบเจ็ด สิงหานี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นโปรโมชั่นดีๆแบบนี้รีบเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับคุณพี่วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับโอ้ย
ขอบคุณครับ